สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้พบกับผู้ใหญ่ต้ออีกแล้วค่ะมื้อนี้พบกับบ่าวไทยใต้บ่าวเสียงอึงและก็น้องแมสซี่ค่ะ ก็คือว่าทางผู้ใหญ่ต้อในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ในฐานะผู้มีอิทธิพลด้านโซเชียลมีเดียทางอพทค่ะได้เชิญผู้ใหญ่ต้อไปเที่ยวลาวค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนฮอตวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ สี่ วัน สาม คืนพุนเดบ่าวไทยใต้ว่าอพทคืออีพอผ่าเที่ยวแต่บอแมนเดอร์ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ คือสำนักงานพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน คืออพทเลยพ่อแม่พี่น้องค่ะเว้าตรงๆค่ะพ่อแม่พี่น้องรถตู้คันนี้มุนตัวโอยเฮ็ดค่ะบอยแต่เว้ากะเว้าให้ผู้ใหญ่ต้อได้หัวค่ะ ซึ่งรถตู้ของเฮามีทั้งหมด สี่ คน ห้า คนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่เดีย ผู้ใหญ่ต้อ น้องแมสซี่ บ่าวไทยใต้ แล้วก็บ่าวเสียงอื่นแล้วก็คนขับรถอีกหนึ่ง ซึ่งมีทั้งหมด สิบเอ็ด คันค่ะ ผู้ใหญ่ต้ออยู่คันที่สามต้อจะบอกว่าวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนคือเป็นการท่องเที่ยวที่จังหวัดเลยก่อนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะบ่าวเสียงอึงนั้นถ่ายคลิปแล้วก็ลงตัดถ่ายคลิปแล้วก็ลงตัดอยู่เบิดมือค่ะ ซึ่งมื้อนี้เราเดินทางจากรถตู้พี่ขาวนะคะ ทุกคนขามาจุดแรกคือท่าเรือปากชมบ้านโคกไผ่อำเภอปากชมจังหวัดเลย เพื่อเตรียมงานเตรียมสถานที่ในวันพรุ่งนี้ที่จะเป็นพิธีเปิดค่ะ ส่วนอันนั้นค่ะ ทุกคนคะลอยองค์ลงองค์ลงมานั่นก็คือเรือบักเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะนำจุดแรกค่ะเฮามายังอำเภอปากชมจังหวัดเลยค่ะ แวกราบสักการะองค์ปู่พญานาคพญาอนันตระนาคาธิบดี บริเวณที่ทำการอำเภอปากชมจังหวัดเลยเบาบันทึกขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ทางเฮากะกราบไหว้องค์ปู่พญานาคเพื่อเป็นสิริมงคลต่อโตเฮาเองค่ะ หลังจากนั้นค่ะพ่อแม่พี่น้องขาเฮาไปที่ร้านอาหารวิกตอเรียบ้านหาดคัมภีร์อำเภอปากชมจังหวัดเลยค่ะบ่มีหยังค่ะพ่อแม่พี่น้องคือร้านเขาสวยงามมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะและจะบอกว่าอยู่ติดน้ำโขง ส่วนอาหารก็มีมากมายค่ะบ่ว่าจะเป็นข้าวหมูเยอรมันทีมอินฟลูเอนเซอร์โดยเฉพาะแมสซี่ โดยเฉพาะบ่าวไหใต้บ่าวเสียงอึงกระทายก่อนค่ะก่อนที่ได้กินค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่คือเค้กกล้วยหอมเค้กกล้วย คือต้อได้ชิมแล้วค่ะ ทุกคนค่ะอร่อยสุดๆเลย ตัวนี้ก็เอากัดข้าวหมูเยอรมันแล้วสี่นิ้วโป้เอาผู้นี้ก็เอากินข้าวแล้วเอาเอาอามอามคือเป็นแต่อีบอเมื่อยบ่บ่มให้เนาะอ้อตบมือแปะๆ นี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่เลยค่ะไฮไลท์สำคัญที่ผู้ใหญ่ต้อมากหลายหลายค่ะ ผู้ใหญ่ต้อได้กินไวน์ชุมชนบ้านปากเหนียมอำเภอปากชมจังหวัดเลยค่ะ และจะบอกว่าผู้ใหญ่ต้อเทศสุอันค่ะบ่ว่าจะเป็นมักเมามักม่วงมักเนี่ยเกาะสี่อย่างผู้ใหญ่ต้อเทศไปเทศมาจนเมาเอเละหลังจากนั้นก็เมาค่ะ ขึ้นรถตู้มาต่อกันเลยค่ะ ทุกคนคะเฮาเดินทางมาอย่างสกายวอล์คค่ะ บ้านท่าดีหมีอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ รอบนี้ผู้ใหญ่ต้อมารอบที่สี่แล้วค่ะ ซึ่งเรามาเที่ยวได้นะคะ ทุกคนค่ะสามารถซื้อบัตรแล้วก็จะมีรถพาขึ้นไปที่สกายวอล์กได้เลย ที่ขวักขวักอยู่หั่นค่ะบ่าวไทยใต้ไปเข้าห้องน้ำแล้วลงมูลืมเซ็นค่ะ ทุกคนค่ะจนอีได้ทำเอิญห้าประกาศห้าค่ะบอเป็นพี่น้องค่ะ คืออธิบายเพิ่มเติมให้ฟังค่ะ เป็นการเปิดเส้นทางจากเลยไปลาว จากลาวกลับมาเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะและก็เป็นการเปิดเส้นทางท่องเที่ยวแห่งใหม่กับเมืองเลยค่ะ ทางจังหวัดเลยก็อยากให้นักท่องเที่ยวทางลาวเข้ามาเที่ยวทางไทย ทางไทยก็อยากให้นักท่องเที่ยวทางไทยไปเที่ยวทางลาวค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่ละค่ะ เป็นการเกื้อหนุนเป็นการเกื้อกูลซึ่งกันและกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็กลับจากสกายวอล์กบ้านท่าดีหมีเดินทางไปต่อค่ะทุกคนค่ะ แล้วจะบอกว่าการเดินทางช่วงนี้มีฝนตกและหลังจากนั้นค่ะเราก็เข้าที่พักโรงแรมอุ่นรักริมโขงค่ะ คือจะบอกว่าวิวสวยสวยติดน้ำโขงเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันบ่ว่าจะเป็นเตียงตู้ เครื่องแต่งหน้ามีครบทุกอย่างเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสวยมากๆเลย และสิบอกว่ารถตู้ของเฮามีทั้งหมด สิบเอ็ด คันค่ะ มีพ่อแม่พี่น้องมาจากทางฝั่งนั้นพร้อม เดินเล่นเมื่อยแล้วค่ะเฮาก็มากินข้าวอาหารค่ำที่ร้านอาหารกลุ่มประมงพื้นบ้านเชียงคานค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะตัวนี้เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ ทุกคนค่ะป้าดอาหารตัดแซ่บๆเป็นอาหารไทยบ้านที่ผู้ใหญ่ต้อมมากมากค่ะแล้วก็กินข้าวกินน้ำซ้ำปลาแล้วก็เมาแดจักหน่อยก็กลับห้องนอนค่ะหลับเลยค่ะมื้ออื่นพอกัน